สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ต้นก็จะมาทำนายฝันเนาะนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับนะครับที่อาจารย์ต้นดูดวงไว้เนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีจ้านะครับทักทายนะครับในช่วงบ่ายเนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างเนาะนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วครับกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ก่อนเนาะนะครับก่อนที่อาจารย์ต้นจะไปดูดวงให้นะครับนะครับสำหรับใครที่นะครับนะครับติดตามอาจารย์ต้นอยู่นะครับนะครับขอให้นะครับงวดนี้ขอให้ปังๆทุกๆคนเนาะอ่านะครับใครฝันดีบ้างนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ดูดวงให้ถึงวันนะครับอาจารย์ดูดวงให้ถึงวันพุธกลางคืนแล้วเหลือวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะนะครับใครที่ติดตามอาจารย์อยู่เนาะนะครับใครที่ติดตามอาจารย์อยู่เนาะนะครับงวดวันที่นะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับขอให้เฮงให้รวยทุกๆคนเนาะใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ให้ผมด้วยเนาะ นะครับใครที่เข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ให้ผมด้วยเนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนครับคนละหนึ่งแชร์นะครับเปิดสาธารณะด้วยเนาะนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างนะครับขอให้มีโชคทุกๆคนขอให้เฮงให้รวยเนาะสวัสดีจ้านะครับสวัสดีจ้านะครับเมื่อคืนอาจารย์ต้นนะครับอ่านะครับไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เนาะนะครับก็เลยนะครับดูได้ถึงวันพุธกลางคืนนะครับแต่ใครที่ติดตามวันนี้นะครับอ่านะครับ อ่าใครที่ติดตามวันนี้นะครับใครฝันเมื่อคืนบ้างนะครับแชร์ความฝันขึ้นมาเลยครับที่หน้าเฟซนะครับนะครับกดแชร์ขึ้นมาใครฝันอะไรเล่าความฝันให้ผมฟังเดี๋ยวอาจารย์ต้นตีเลขให้เนาะงวดนี้สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือนะครับสามเจ็ดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดแล้วก็ สองเก้าหกสองนะครับตัวที่ผมชอบเนาะนะครับ ฝันว่าได้เก็บเห็ดปวกค่านะครับนะครับเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะอ่านะครับขอให้เฮงให้รวยเนาะผมไม่รู้ว่าชอบเหมือนผมนะงวดที่แล้วผมฟันเจาะหกสองผมชอบมากๆงวดนี้ผมตามหกสองครับนะครับส่วนใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับใครที่จะเข้ากลุ่มเนาะนะครับตอนนี้เปิดรับเข้ากลุ่มแล้วนะครับใครที่เข้ากลุ่มน้องงบน้อยรอรัฐบาลไทยกับอาจารย์ต้นแล้วใครที่รอเลขหลวงพี่บอยอยู่เนาะนะครับก็นะครับผมจะให้ในกลุ่มอีกทีนึงนะครับนะครับวันนี้วันที่สิบ สิบสอง สิบสามนะครับสิบสามแล้วเนาะนะครับนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ วันนี้สิบสามแล้วนะครับวันนี้สิบสามแล้วนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะสวัสดีจ้านะครับกดไลค์แชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วเนาะนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะครับผมไม่รู้ว่าชอบเหมือนผมไหนแต่ผมเชื่อและศรัทธาในบุญเนาะนะครับขอให้ลูกศิษย์ผมมีโชคทุกๆคนนะครับเออนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ให้ผมก่อนเนาะแล้วก็เมื่อคืนอาจารย์ต้นดูดวงให้นะครับนะครับดูดวงให้ยังไม่เสร็จนะครับแต่วันนี้จะดูให้เสร็จเลยนะครับฝันว่าขึ้นบ้านใหม่ค่ะเลขที่บ้านอะไรครับนะครับ เออนะครับ ใครฝันอะไรบ้างฝันว่าแก้ผ้าอาบน้ำนะครับบางคนฝันแม่นนะแต่ตีเลขไม่เป็นนะครับนะครับสิ่งที่ผมบอกเคยบางคนนะครับหนูฝันหกเจ็ดหนึ่งค่ะนะครับสองตัวเจ็ดหนึ่งเนาะนะครับ ผมชอบหกสองนะครับผมชอบหกสองสองเก้าคือวันบวชอาจารย์ต้นวันที่ยี่สิบเก้านะครับนะครับถ้าใครงบน้อยนะครับสองเก้าหกสองนะครับเออนะครับผมชอบนะไม่รู้ว่าชอบเหมือนกันไหมนะครับ แต่นะครับผมเชื่อในศรัทธาในบุญนะแต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นะครับเลขขันน้ำมนต์วันขึ้นบ้านใหม่อาจารย์ต้นนะครับผมได้ก็คือห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดผมไม่จับให้นะครับบางคนจับด้วยนะครับห้าเจ็ดนะครับแปดเจ็ดประมาณนี้เนาะนะครับห้าเจ็ดตัวเก่ามันมีโอกาสจะมาไหมมันก็มีไปได้นะครับมันก็มีโอกาสมาได้เนาะห้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้านะครับตัวเก่าจะมาไหมนะครับฝันว่ามีคนบอกนะครับอ่านะครับ ฝันว่ามีถูกปิงกัดสองตัวค่ะนะครับฝันว่าตกเลือดใครฝันเห็นเลือดนะครับในลักษณะนี้จะมีโชคครับใครฝันเห็นศพนะครับของเน่าเหม็นเนี้ยก็คือจะมีโชคนะครับนะครับฝันว่าได้กินไก่ย่างค่ะนะครับอ่ะกดแชร์ด้วยครับแชร์ลงกลุ่มให้ผมด้วยนะใครกดแชร์ให้ผมวันนี้นะครับผมจะบอกเคล็ดลับว่านะครับเสี่ยงโชควันนี้จะทำยังไงถึงจะมีโชคนะครับผมบอกเคล็ดลับเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะก่อนหวยออกทั้ง สองถึงสาม วันนะครับให้เราจุดธูปนะครับสิบหกดอกนะครับนะครับกลางแจ้งนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะอธิษฐานบุญนะครับน้ำหนึ่งแก้วนะครับจำไว้นะจุดธูปสิบหกดอกลองลองทำตามที่ผมแนะนำนะจุดธูปสิบหกดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับนะครับ อ่านะครับนะครับผมฟันจ่อให้สองเก้านะครับหกสองสองเก้านะครับนะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะผมไม่รู้นะถ้างบน้อยเอาแค่นี้พอเล่นแค่นี้พอนะครับ ผมนะครับแล้วให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ต้นเข้านะเก้าสามก็เข้าห้าเก้าก็เข้างวดนี้ใครงบน้อยครับนะครับงบน้อยนะขอให้เฮงให้รวยนะครับผมบอกเลยว่าใครติดตามอาจารย์ต้นนะครับเชื่อและศรัทธาในองค์แม่สาริกายุดำขอให้โชคดีทุกๆคนเนาะนะครับโอเคเนาะอ่ะใครเข้ามาแล้วครับกดแชร์แล้วก็แชร์ความฝันขึ้นมาเลยครับนะครับ คนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นสะพานบุญร่วมกันเนาะนะครับ นะครับกดไลค์แชร์ครับกดไลค์แชร์เห็นไหมครับภาพชัดไหมภาพชัดไหม ทำไมอาจารย์ต้นชอบเลขนี้คือผมอธิษฐานบุญไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอันนี้ส่งผลบุญมีจริงก่อนวันที่ยี่สิบเก้าอาจารย์ต้นจะอุปสมบทบวชกฐินใหญ่นี้ขอให้เลขตัวนี้นำโชคนำชัยมาให้นำโชคมานำชัยมาให้ลูกศิษย์และก็กัลยาณมิตรทุกๆคนขอให้ทุกคนได้ร่วมบุญกับอาจารย์ต้นในการอุปสมบทนะครับบวชหน้าบวชพระในวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็ขอบารมีเปิดโชคเปิดทรัพย์ซึ่งวันที่สิบหกนี้เลขออกใช่ไหมแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก็ถึงวันอุปสมบทอาจารย์ต้นพอดีผมก็เลยว่า เออเราฝันดีนะเราฝันดีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าทุกท่านจะชอบเหมือนผมไหมนะครับบางคนไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องตามครับนะครับใช่ไหมนะครับ นะครับเลขที่ผมให้นี่ก็คือเป็นเลขนะครับเป็นเลขที่ผมให้นะครับก็คือเลขวันบวชกฐินยี่สิบเก้ากับหกสิบสองนะครับ แล้วก็คือนี้คือเลขขันน้ำมนต์ครับขันน้ำมนต์นะนะครับที่ผมให้เลขขันน้ำมนต์ขึ้นบ้านใหม่อาจารย์ต้นบ้านเลขที่อะไรครับบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดครับนะครับบ้านเลขที่อาจารย์ต้นนะครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับนะครับบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับหมู่หกนะครับดังนั้นนะครับนะครับ แปดเจ็ดกับสามเจ็ดนี้ตัวเดียวกันนะครับนะครับแปดเจ็ดกับสามเจ็ดนี้ตัวเดียวกันนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ให้ผมด้วยเนาะ ครับ แปดเจ็ดกับสามเจ็ดนี้ตัวเดียวกันครับเห็นไหมแปดเจ็ดกับสามเจ็ดตัวเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับที่ผมให้นี่ก็คือนะครับผมให้เป็นแนวทางเนาะนะครับ สีน้ำตาลใช่ไหม อ่าโอเค อันจะบาท อืมโอเค อ่านะครับกดไลค์แชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วครับเลขที่ชอบ นะครับ บางคนนะครับไม่ชอบนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ผมเชื่อในเรื่องบุญใครเข้ามาวันนี้นะครับนะครับผมจะบอกเคล็ดลับแล้วนะครับงวดนี้ขอให้ปังให้รวยนะครับอ่าโอเคเนาะ ใครฝันอะไรครับแชร์ความฝันเลยนะครับแล้วก็ที่อาจารย์ต้นค้างไว้อยู่ที่ยังดูดวงไม่เสร็จวันนี้ผมจะดูให้เสร็จนะนะครับใครที่จะดูดวงต่อนะครับใครยังไม่ได้ดูดวงกับอาจารย์ต้นนะครับวันนี้ผมจะดูดวงให้เนาะนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับโอเคเนาะอ่ะโอเคครับ นะนะครับโอเคครับกดไลค์แชร์นี่มี อ่านะครับกดไลค์แชร์นะครับใครฝันอะไรบ้างนะนะครับบางคนฝันแม่นครับแต่ตีเลขไม่เป็นเนาะนะครับฝันว่าได้จับปลานิลตัวใหญ่ครับแปดเจ็ดแปดห้าครับแปดเจ็ดแปดห้านะครับแปดเจ็ดแปดห้านะครับ นะครับงวดนี้ผมฝันแปดนะครับนะครับนะครับ ผมไม่รู้นะแต่การด้วยครับนะครับนะครับแปดเจ็ดสามเจ็ดนะครับนะครับนี่ครับผมจะเขียนให้ดูเนาะ นะครับ กดไลค์แชร์ด้วยเนาะนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ นะครับ กดไลค์แชร์ด้วยนะครับ อ่านะ เจ็ดครับ อืม เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยก็คือตัวเดียวกันนะครับห้าแปดเจ็ดนะครับห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ นะครับไม่เป็นไรครับห้าแปดเจ็ดนะครับห้าแปดเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดคือบ้านเลขที่อาจารย์นะบ้านเลขที่อาจารย์อะไรครับบ้านเลขที่ใหม่ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับโอเคไหมโอเคครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะอ่า ก่อนที่อาจารย์ต้นจะดูดวงนะครับอ่านะครับสำหรับใครที่นะครับจะเข้ากลุ่มนะครับนะครับใครที่เข้ากลุ่มหน้านะครับซีขึ้นมาครับ อ่านะครับสำหรับหลายๆคนนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์ต้นอยู่เนาะนะครับใครงบน้อยครับนะครับอยากเข้ากลุ่มเนาะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง งวดที่แล้วผมให้เข้านะครับงวดที่แล้วผมให้เข้าเก้าสามนะนะครับบางคนเข้ามาใหม่เนาะใครเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ด้วยงวดที่แล้วผมให้เข้าเก้าสามนะจำได้อยู่เนาะนะครับเก้าสามนะครับเก้าสามห้าเก้าเข้าหมดเลยนะครับนะครับเข้าหมดเลยเก้าสามนะครับเก้าสามห้าเก้านะครับนะครับงวดนี้ผมฟันแปดครับนะครับอ่าผมฟันแปดนะครับแล้วก็ฟันเก้านะครับฟันสองนะครับ นะครับวันนี้นะครับผมฟันสามหนึ่งครับสามหนึ่งสามเจ็ดนะครับฮานอยนะนะครับอ่านะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ หกสองงวดที่แล้วผมตามเยอะมากงวดนี้ผมตามอีกหกสองนะครับหกสองงวดที่แล้วผมตามเยอะมากนะครับแล้วก็นะครับแปดเจ็ดนะครับ นะครับ นะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะมีโชคนะครับนะครับอาจจะมานะครับห้า ห้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดเลขเรียงประมาณนี้นะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับนะครับอาจจะมาห้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดนะครับอย่าลืมนะครับเลขเรียงเลขเลขเรียงกันนะครับเลขแม่เลขลูกนะครับนะครับ โอเคนี่ครับผมให้ดูนะ งวดที่แล้วเก้าสามใช่ไหม งวดที่แล้วเก้าสามใช่ไหม เห็นไหมงวดที่แล้วเก้าสามงวดนี้มาหกสองนะครับใช่ไหม ตรงกันเป๊ะไหมอันนี้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อที่วัดออกรถใหม่นะครับ ครับ ตรงกันไหม แคปให้ทันด้วยครับกดไลค์แชร์ด้วยนะครับใครเห็นแบบนี้นะกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์แชร์ด้วยนะแคปไม่ทันนะ นะครับขอให้เฮงให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอเคเนาะขอให้เฮงให้รวยครับนะครับบ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันเบรกที่สองนะครับ